สาธุ สาธุ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สาธุมาบะ สาธุ สาธุ อันนั้นอาธุ สาธุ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  สาธุ เจ้า คุณครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าทุกพระอาพระองค์ที่ประทับทรงศีลอยู่เทิงศาลา ของพุทธานี้ พร้อมทางเจ้าอ้ายสุขสาครผู้เป็นเจ้าศาลาและอ้ายพรสวรรค์ ผู้เป็นน้องสายและทุกอาจของทวยเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวง พญานาคพญาอินทร์พญาพรหม ทุกอาจทุกองค์ที่ผู้ข้าได้ให้การเคารพบูชา นับถือ ที่ประทับทรงศีลอยู่เทิงศาลาแห่งนี้
เว้าดังๆเนี่ย
จงรับเอาการเคารพบูชาจากบุตรจากนางจากลูกจากเต้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ มื้อนี้ได้มาแต่งขัน ขอ ขมาในสิ่งที่ผิดพลาดไปอันใดบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษขออภัย และขอโชคขอลาภขอเงินขอคำ ขอความมั่งความมีนำ เจ้าอ้ายและพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอบนบาน ศาลกล่าวขอใต้ธูปใต้ แสงดอกนี้เพื่อขอหวยไทยที่จะออกในเมื่อวันที่16 กันยายนนี้ขอให้ทุกอาจทุกองค์จงดลบันดาลดลจิตดลใจ ประทานตัวเลข3ตัวบน และ2ตัวล่างให้กับ ลูกเต้าหมอนาและ ลูกหลานทั้งหลายทั้งมวลได้ เบิ่งได้เห็น ด้วยเถิดขอให้เข้า3ตัวบนของหวย รัฐบาลไทยวันที่16 กันยายนนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุ จะไปเลย ถ้าหากว่าได้สมมุ่งมา่ปรารถนา เลข3ตัวบนเข้าเนาะ ก็จะได้ ถวาย วัตถุปัจจัยเป็นเงินเพื่อ ซื้อคาบซื้อคิง ให้เจ้าอ้ายไม่ แล้วก็เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลหา
เสียบใส่บ่อนนั่นเลยบ่อนเทียนมันเปื่อยลงมานี่เออ
ลงเป็น
ตอนนี้อันเคนน้อยเพิ่นก็แต่งขันคอนำเจ้าอ้ายสุขสาครเนาะเพิ่นก็ใต้ธูปใต้เทียน ขอจุดธูปขอเลขนำเพิ่นเนาะเดี๋ยวมาถาเบิ่งอัน ตัวเลขนำกันว่าธูปสิออกอีหยังเนาะ
สบายดี วันนี้แก ได้มาแต่งขันจุดธูป ขอ เลขหวยรัฐบาลไทยวันที่16 กันยานี้เนาะ อีก 2-3 มื้อนี่บอก
แม่นละ
อีก 4-5 มื้อเนาะ
4-5 มื้อ
ก็ได้มาเอาหมากไม้มาขึ้นถวายตั้งแต่มื้อวันศีล เมื่อวานนี้8 ค่ำแต่ว่ามื้อนี้เป็น9 ค่ำแล้ว จะเห็นตัว หมากม่วงนี้ จะขึ้น เป็น รูปเด่นขึ้นมาเลยเป็นเลข ตัวนี้ เห็นบอก
อืม
2882นี่
อืมเอาใส่สองกล้องนั่นแหละ
ตัวนี้ นี่หมากม่วง อันนี้มันขึ้นอยู่ในหมากม่วงแล้วก็ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง YouTube มันสิเป็นเลขอย่าง แต่ว่าความฝันเนาะจะมาเล่าความฝันคือว่า เคยนี่ก็ฝันว่า ได้ไปตึกกระดุ้ง อยู่แม่น้ำของ แล้วได้ปลาน้อยอัน2 ตัว ตึกกระดุ้งใหญ่ คันฟังลาวอันกระดุ้งนี่เขาเจ้าจะตีเป็น3373เลขแมงมุม ปลาน้อยกับ014181ก็ ให้น้ำเบิดน้ำมาแหละทั้ง3070นะมันก็ ลาวไทยมันก็มักนำกันเลข คือเมื่อวานนี้ออก230แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็อยากฝากไว้ก็คือขี้เข็บ002060เพราะฟัน คืนก่อนให้แม่นล้างก้นเด็กน้อย แต่มีอุจจาระบอกหรือมีขี้ติดมือเหลืองๆแล้วก็ ขี้กระบงหันมาจับจะเต็มตัวเลยเป็นบงกระเลนบงกือกระตีเสเลขขี้เข็บ ลักนี่ก็ใส่หลักใส่หลัก5ใส่น้ำตัวเอง หลัก5หลัก6ประมาณนี้ ก็ลองโซเสียงโซเสียงดวงน้ำกันเบิ่งบางทีอาจจะ อ้ายศึกษาคอนเบิ่น ให้โชคให้ลาภ กันบ่ได้ก็สิได้ ถวายปัจจัยถวายเงินให้เพิ่น เอาไว้เปลี่ยนอัน ค่าเปลี่ยนคีง เปลี่ยนเครื่องทรงให้เพิ่น ชุดใหม่
และเลขอันนี้แม่นให้นำรัฐบาลไทยว่ะหรือว่าทั้งเวียดทั้งลาวทั้งไทย
รัฐบาลไทยแต่มื้อนี้ก็ลองเสียงเวียดลองเบิ่ง
ก็ลองเสียงเวียด
ลองเสียงเวียดก่อน
เสียงเวียดเสียงลาวกับไทยเนาะผู้ใดมักเลขใดก็ เลือกเล่นเอาเนาะ
แม่น ก็เลือกเล่นเอา
ตัวนี้ก็เป็นอันนั้นเลขความฝัน
แต่ว่าธูปนี้สิขอหวยไทย แต่บางทีมันก็สิออกลาวออกเวียดนำกันบอกกันแล้วแต่ ก็ลองเสี่ยงเบิ่ง
เพราะว่าแต่ละเทื่อฝันแต่ละเทื่อก็
มันก็ออกเบิดออกรวม
ออกรวมกันแม่นบ่ บางเทื่อบ่ออกลาวก็ออกเวียดบางเทื่อก็ไปออกไทยนะเนาะ
แม่น แม่น
เพราะว่าอันนี้มันก็ใกล้ช่วงหวยไทยออกเลยนะเนาะ ก็ลองอันเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อ FC ทุกคน
ถูกต้อง
ก็หวยเวียดก็ลองเบิ่งถ้ามักตัวเลข
พอได้มาอัน เฮ็ด ขอหวยให้คลิปดนแล้วเพราะว่าคาเวียกเด้
FC ผู้ใดก็ถามหาอยู่อยากได้อันเลขความฝันเคนน้อย
บ่มีเวลาว่าง
และสรุปเลขที่อันให้
มื้อนี้ว่างก็เลยได้มา
FC นำเบิ่งเลขความฝันนี่มีอย่างแน่
แล้วก็ฝันก็มี33 73 00 20 60แล้วก็01 41 81กับ3070
ตัวนี้เป็นเลขความฝันเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวจะหน่อยเฮามาเบิ่งอันเลขธูป
หลักก็สิประมาณหลัก5หลัก6นี่แหละน้ำผู้ชาย
เป็นหลักห้าหลักหก ตัวนี้ก็ให้นำทั้งอันเวียดลาวไทยเนาะตัวนี้เนาะ
เวียดลาวไทย เวียดลาวลองเบิ่งก่อนเพราะว่าเวียดลาวมันออกทุกมือ เวียดนี่ออกทุกมือเลย เพราะว่าที่ผ่านมามันก็ไปออกเวียดออกลาวออกทางไทย มันก็ จับบ่ได้จับจุดบ่ได้แต่ว่ามันอยากกวมรวมนะ
คันฝันยามใดแล้วก็แม่นโชคหมานตลอดแล้วเนาะ
แม่น ก็พอได้อยู่ บ่ได้3ตัวก็ได้2ตัว
แต่หากว่าต้องได้ตลอด
เกือบทุกงวด ออกมาแล้ว พอเมื่อวานนี้ก็เลขที่มากันมัน950 650ก็ไปออกล่างของอัน หวยฮานอยตอน 7:30 ก็ได้ซื้อน้ำเพิ่นอยู่ก็บ่ได้ซื้อหลายซื้อตัว5,000 กีบ
เมื่อวานนี้กระทึกมันเมื่อวาน
แม่น ก็ถูกน้อยนึง บ่ได้หลาย
เลขลาวเดี๋ยวบ่ได้ถือว่าเมื่อวานนี้เลขลาวนะ
โอ้ยเลขลาวเมื่อวานนี้บ่ถูกแต่หาแต่ความคัก ธูปที่ขวดเอาไว้ มาเบิ่งเลขธูปเนาะ FC เนาะ ธูปที่จูดขอนำ จะอายสุขสาครมันก็ออกมาละ ก็ได้เลข013 013เนาะ
ตัวนี้เป็นเลขธูปเด้อขอเลขไทยกับอันเจ้าอ้ายสุขสาคร
แม่
ตัวเลขออกมานี่ก็มี0มี1มี3ก็เจียนให้ตีตัวเลขออกมานี่พอดีเข้ากับความฝันของเคนน้อยเลยได้นี่
ก็มี
0 0 1 ก็เข้าเลขป่าน้อยเนาะ
301
คันตีเป็น30ก็เข้าเลขป่าใหญ่130บ่หรือว่า301
301แล้วก็310 310ก็จะเป็นเลข นามพญานาค
นำหน้า
นาคน้อย จะอ้ายเพิ่นกะอายุกะ18 พรรษา ผู้น้องก็14
อืม
ก็ลองนำเบิ่งทั้งเวียด ทั้งลาวทั้งไทยแหละเพราะว่า มันก็มักออก ทั้งไปออกทั้งเวียดทั้งลาวทั้งไทย ก็ลองเสี่ยงเบิ่งแมลง
ลองเสี่ยงตัวเล
หวยฮานอย
ขที่ให้มามื้อนี้ก็ลองเสี่ยงเบิ่ง
ตัวเลขให้ ทั้งเลขความฝันแล้วก็ทั้งเลขธูปพอมันก็โกงกัน
เลขธูปกับ
พอแรกๆที่อันสร้างห้าน ให้เพิ่นขึ้นเครื่องใหม่ๆก็ จะออกเลขปลาใหญ่130หลังจากนั้นมาก็ถือเลขถือหวยแล้วก็เปลี่ยนผ้าตะกี้ผ้าปูจะเป็นสีขาว
อืม
แต่ว่าเจ้าอ้ายเพิ่นมักสีเขียวก็เลยเปลี่ยนให้เพิ่นเป็นสีเขียวก็มาออก170อีกตอนเปลี่ยนผ้า
อืม
ก็ ฝาก ลองซื้อกันเบิ่งกันโซกกันมาน ก็ดีใจนำ เนาะ
ลองเบิ่งเด้อ FC กับมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งฝาก
กับเลขอยู่ในนี้ หมักม่วง2882
ให้เป็นแนวทางมื้อนี
เป็นแนว้ทาง
จนฮอดรัฐบาลไทยออกก็ลองเลือกเล่นเบิ่งตัวเลขที่ เคนน้อยเพิ่นให้เนาะมีเลขความฝันแล้วก็เลขธูป แล้วก็มีเลขยวนในหมักม่วงหั่นเนาะ เพิ่นซื้อบักม่วงมาขึ้นฮ้านให้เจ้าอ้ายสุขสาครแล้วเพิ่นเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาแนวนี้หรือว่า
แล้ว ก็ขอให้โชคให้มานเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละให้ได้เงินได้คำได้ปลดหนี้ปลดสิน
เพิ่นจะให้โชคบ่
ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะ มีโอกาสแล้วจังสีมาทักทายใหม่
เมื่อใดฝันดีจะสิมาหาใหม่เนาะ
เมื่อใดฝันดีแล้วจัง สีมาบอกเล่าให้ฟังกันใหม่